สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา MchoiceTrainee
Mchoice Trainee REACTION EP ห้า Go
เออ
เอ้ยโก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 ยเออ เออ เออ
อ้าวอ้าว
ว้าว
เออปราสาท
สวยที่สุดนะ เฮ้ย ยังไง
เอ้ยนี่นี่
เฮ้ย
โอ้เอาสูตรตั้งแต่แรกเลยเหรอ
กีตาร์กีตาร์
เฮ้ย
อ่ะเราเล่นอะไรกัน
ไม่รู้จักสักเพลง
ต่อเพลงเหรอ
อย่ามาทำให้ละลาย
เบนไปไหนวะ
เออ
นอนหลับ
นอน
เออ
take buddy กันบ้างยังนะ
อยาก
ก็เทคไปแล้วนี่
เฮ้ย
เออ
อ่ะ
เฮ้ยเช็คแล้ว
เสียงร้อนหูมาก
เนียนๆด้วย
ฝากเช็คตู้จดหมายหน่อยสิเผื่อมี
เป็นไงลุ้นปะเออมีวันเนี้ย
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
เออเบนมาใส่อะไรติวเตอร์เปล่าอ่ะ
Yo from the tunnel Yo from the tunnel
เฮ้ย
ตอนนี้เราอยู่กันมาครึ่งทางแล้วนะคะ
Yo from the tunnel แล้ว preset by preset หรือ
ทุกค น
เออ
พวก
เปล่าเขา
เออ
คุณได้เรียนแต่งเพลงไปแล้ว
ร้องเพลงหรือเปล่าคนให้
ถูกต้องเอา work ก็เอา work ไป
เออ
ฮะ
พี่แซมหลุดจัดตอนนั้นอ่ะ
ให้ trainee หกท่านเอาร้อง intro ของเพลงฮิตออกมาแล้ววิ่งแข่งกันไปกดกระดิ่งแล้วเราก็อินเพลง
จากทั้งหมดสิบเพล ง
นั้นเลยอะ
กติกาเกมกับตันฮุกนี่
คือกำลังคิดในสมองว่าทำไมเกมต้องชื่อกัปตันฮุก
เพราะเราต้องลองฮุกป่ะ
เออ
ผมได้นะ
ตลกปะ
กลับ
ฮะ
มาได้ไหมเธอผมหลบผมหลบลิขสิทธิ์ไงเดี๋ยวมันหลบชิ้น
อืม
ใครฟังเพลงเยอะบ้าง
ๆเขาได้อยู่
โอ้ยยกมือได้ไป่เท่าไหร่นะศูนย์มากเลยนะเนี่ย
นี ดีนะเราไม่ยกอ่ะเบน
อย่าอย่าอย่า
เอ้ยยกยกไหมเราไม่ยกเราไม่ยก
เฮ้ย
แล้วทำไมต้องมองกันมาที่ผมวะ
ผมไม่อยากรู้ไงไม่รู้ไง
ทุกคนพร้อมไหมจ๊ะ
อุ้ย
งั้นขอเชิญที่ห้องอาหารเลยค่ะ
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเพลงแรก
เพราะว่ารักเราไม่เท่ากัน
เออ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 
เออ
ฉันจึงสำคัญไม่เท่าเธอ
เอ้
เออเออเออ
ย เอ้ยฐานเต้นฐาน
นี่แผนเต้นแผน
นี
เต้น
เต้น
่
เจ้าของเพลงว่าไงฮะ
เจือนวะ
ในขณะที่ทุกคนเต้นกันคือน่าสนใจนะที่เขาเต้นไม่ได้นะเออน่าสนใจ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
จบแล้ว
เล็กยอมไหมครับ
เดี๋ยวสอนใหม่เดี๋ยว
เขาเร็วเขาเร็ว
คืออะไรรู้ปะกลัวพุ่งไปแล้วแบบหัวฟาดขอบโต๊ะอะไรปะ
ด้วยความที่ผมไม่ค่อยฟัง
ผมเต้นทุกเพลงเลยแต่ว่าไม่ตอบสักเพลง
แล้วเรานิ่งนะนิ่งทุกเพลงเลยนะอันเนี้ยยังไง
เอามือจับติ่งหู
เฮ้ยไม่กล้าเข้าเลย
เชื่อว่าตอนนี้ก็ยัง
อ่า
ขอผมขอผมขอดึงนะ เอาเลยเอาเลย
เก็บมานะ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
เลิกกักแล้วรัก
เลิกกัก
แหบๆเป็น feel แบบเพิ่งตื่นไง
ต่อไปถ้าพร้อมแล้ว
เต้นทุกเพลงจริง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไปสิ เอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสื้อขาว
ไม่มีไม่มี
คุณพีและคุณเล
เฮ้ยผมจำได้เขามีนี่
เสมอกันอยู่นะจ๊ะ
คือจริงๆคะแนนอะ
คนที่ยังไม่มีคะแนนนะจ๊ะได้เสมอจ๊ะ
อยู่ในอากาศเพียงแค่ว่าคุณจะคว้าได้ไหม
เพลง
เร่งนะ
ส่วนใหญ่ที่แซมฟังอ่ะคือเพลงภาษาอังกฤษ
ลู
ซึ่งแซมฟังเพลงไทยด้วยใช่แต่ว่า
ภาษาลู ลูเล
พอแซมฟัง
ลู
มันก็จะมีคลังในหัวเยอะว่าแบบ
นี่
เฮ้ยมันเหมือนกับเพลงนี้หรือเปล่าหรือเพลงนี้หรือเพลงนี้หรือเพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวลา list หรือว่าหารายชื่อในหัวแซมอ่ะ มันก็จะหานานกว่า
คือคิดหลาย layer ไง
ใช่เขามีภาพโยงเส้นกันไปมา
มาเพลงมาจ้ะ
ใช่
กว่าจะคิดเสร็จคนอื่นกดไปละ
ไปสิ มันอยู่
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
เอาเอาเอา เอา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 
ได้เหรอ ผมได้ไหม
อ่าเราให้ถูกเราให้ถูก
นี่แดนเซอร์
เฮ้ย
เต้นได้หมดทุกเพลงเลย
โอ้โหนิ่งเลย โหเร็วจัด
เฮ้ย
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เป๊ะตาตึมตึม
พี่นาย
ใครไม่มีคะแนนโดนลงโทษดีกว่า
โอ้ยไงล่ะ ได้
ผมฟังเพลง T-pop
คือผมฟังเพลงเยอะมากแต่ว่าแต่พอแบบเปิดเพลงอ่ะ มันมันยังนึกไม่ออกหรอกว่าแบบว่าอันนี้มันร้องฮุกมันร้องยังไงหรือว่าอันนี้คือเพลงอะไร
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
มีเหตุผลนะ
แต่มันจริงนะ
เพราะผมเต้นได้ทุกเพลงเลยไม่เห็นหรอ
มีเหตุผล
ผมร้องอยู่ข้างหลังทุกอัน
แต่ว่า
มีเหตุผลแต่จะตอบปะ
เลย เฮ้อ
ได้ท่อนคำเดียว
รู้ว่ารู้ว่า
คำ
ขอ
มันคือ
เดียว
ชื่อวงและชื่อเพลงที่ถูกต้องด้วยค่ะ
อะไรอ่ะแต่ว่า
Situationship โฟร์ อีฟ ครับ
ในเพลงนั้นเสียดายมากเลย Situation อ่ะของโฟร์อีฟอ่ะแบบพี่ก็ฟังแล้วแล้วแบบว่าโอ้ทำไมลืมวะโอ้ยจบเสียดาย
คะแนนฉันหายไปไหนหมดวะ
ไม่ใช่เปล่า
เอ้ย
ที่จริงมันมีเพลงที่ผมตอบได้อยู่แต่ว่ามันไม่ทันอ่ะ
ไม่น่านะแก้ตัวทันปะ <laughs>
ก็ไปกดตอบไว้จริงมีเพลงที่ผมตอบ
เข้าใจผมเข้าใจคุณเราเหมือนกัน
รอตอนท้ายดิผมตอบรัวๆเลย
อืมนี่ ตรงตำปิ้ง ติงตำมง
เฮ้
เธอเต้นโชว์คนแก่เธอเต้นโชว์บนหน้าเวที
เฮ้ เฮ้
ขอสรุปคะแนนนะคะ
แต่ได้ศูนย์
คุณติวเตอร์นะคะได้ไป สามจุดห้าคะแนน
เฮ้ย เยอะสุดบ้าอันเนี้ย
เลออนกับพีนะคะสามคะแนน
เออมาเยอะสุดเหรอ
มาว่ะ
โอ้โหแป๊บนึงนะ
แบ่งเขาเป็นพวกเวอร์
เอ้ยมึงคิดว่าอะไรนะไม่ได้ดูด้วยดิเลขอะไรนะ
เปลี่ยนกติกาดีกว่า ก่อนจะไปกดกิ่งให้ปั่นจิ้งหรีดสามรอบ
จำได้
ว้าว
อุ้ยอุ้ยแล้วพี่พี่ช็อกแล้วตอนนั้นอ่ะ
ผมช็อกมากเพราะว่าพี่บิวกิ้นเหมือนได้ยินแว่วๆแต่ว่าผมไม่เชื่อว่าเขาจะมา เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีงานเยอะผมเคย
คือแบบครั้งที่แบบ
เคยได้ยิน
แล้วแบบอันนี้คือว้าว
ร่อง
ใช่
ของจริง
เอามาได้ไงอะ
คืนอื่นก็ว้าว แต่นี่ว้าว
ใช่มันเป็นว้าวใหญ่อะ
แต่พีเต้น
มีเนี่ยตกใจ
คิดว่าจะได้เจอ
เฮ้ยว้าวอย่างเงี้ย
ว้าว
เขารู้
อุ้ยนะ
โอ้โอ้โอ้
เปิดมาด้วยตั้งแต่ตอนที่พี่เขายังอายุน้อยๆเลย
เชิญพี่ๆเขาไปนั่งที่ห้องรับแขกก่อนไหม
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันในห้องรับแขกก่อนนะได้เลย
นิ่งกันหมดเลยนิ่งกันหมด mood เปลี่ยนเวอร์โอ้โห
อบอุ่นเนาะวันนี้อบอุ่นเลยแหละ
ตัวกันหน่อยได้ไหมครับ จะได้แบบ ice breaking กันสักนิดนึง
สวัสดีค่ะชื่อมิลลี่
จำได้ตอนนั้นขนลุกเวอร์
บอยซิ่ง
ตัวเป็นโน้ต
แนะนำตัวเป็นโน้ต
สวัสดีครับมิวกี้
ว้
ว้าว
นี่มันแบบเหมือนเป็นธรรมชาติชีวิตเราเราเป็นคนพูดจา
แล้วก็ลองพูดจากันดีแล้ว
สวัสดีครับแซมครับ
เขินมันแบบ
นี่
โอ้หน้าเขาอ่ะ
คือแบบแซมครับ
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์
โอเคโอเค
รีบรีบให้จบ รีบให้จบ สูงจัด
คือย่านย่านนี้คนไม่ได้ยินไง
ได้มาก
คืนเสียงพิเศษ
เครียดมากเพราะว่า ผมยังแบบยังไม่ได้เท่าพี่ๆในสมาชิก
อืม
อะไรอย่างนี้คนอื่นร้องได้แต่ผม
อุ้ยเก็บกดปะเนี่ย เก็บกดปะเนี่ย
เฮ้ย
แย่กว่าคนอื่น
เออพาย
ต่ำต่ำต่ำ
คนแบบร้องเบสไงร้องเบส
ครับสวัสดีครับพี่ครับ from จันทบุรี
สวัสดีครับผมลียอน
นี่ไฟเบสไฟเบสดีเลยแหละ
เออเออ
ไหวเบ็ดเลย
แต่ละคนมีพื้นฐานอะไรกัน
เป็น feel สั่น
นะคะเขาได้แบบว่าให้เรียนหรืออะไรไหม
อืม
จริงๆพวกเราก็เรียนเรียนร้องเพลงกันมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่ม train ด้วยกัน
รู้ไหมว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละคนคือคืออะไรบ้าง
ของของเตอร์ก็จะพวกเสียงเสียงหลบยังไม่ค่อยแข็งแข็งมาก
ซึ่งพอเป็นปัญหาคลาสสิกเรื่องเรื่องลมไม่พอใช่ไหมวันนี้เราก็เลยมีบททดสอบพลังปอดเล็กๆน้อยๆให้ให้ให้แบบเพื่อนๆทุกคนได้แบบลอง
จริงๆว่าตอนนี้นึกว่าแบบกด
เราใช้
แบบ
เป็นแบบอุปกรณ์พันล้าน
เออแต่อุปกรณ์นี้คือแบบ
พันล้านของจริงทองแท้เงินแท้
นี่
ปั๊บ
เมื่อกี้พูดกันแบบดูจริงจังมากนะพอดูอุปกรณ์
หายากนะ
ดูแบบอ่ะดูเอาก่อน อันนี้ เอออุ้ย
เมื่อกี้คือจริงปะ
จริง ไม่เคยเล่นอันนี้
ดูที่อันใหม่ดีกว่า
สองสาม
ผมไม่ขึ้นด้วยซ้
โอ้ตัดกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเลออนเลออนคือคนสุดท้าย
มุดปอดใหญ่ว่ะ
ก็นะคะเมื่อกี้นะคะผลลัพธ์ก็คือน้องเลออนปอดใหญ่สุดค่ะ
ฝาล่าง
เป็นปอดทองคำ
อันนี้แค่แบบเขาเรียกว่าอุ่นเครื่องอุ่น
ก่อนที่พี่ๆจะมาเป็นศิลปินนะครับเคยแบบวาดภาพตัวเองในหัวไว้ยังไงบ้าง
พี่ตกงานศิลปะพี่ไม่เคยวาดภาพเลยพี่คิดเอา
เฮ้ยเลยโอ้ถามไปความรู้
เราเราเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วเราก็เข้าใกล้กันการที่จะเดบิวต์มากเนาะพอเดบิวต์แล้วรู้สึกว่าเห็นอะไรบ้าง อยากจะให้มันเป็นยังไงบ้าง
สำหรับเตอร์เตอร์รู้สึกเตอร์ไม่ได้ expect ถึงขั้นว่าต้องได้แบบนี้แบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามองเห็นพวกเรามากกว่าหกคนที่แบบก็คอยอยู่ด้วยกันช่วยกันพัฒนาตัวเองกันไปเรื่อยๆทำงานที่ใหญ่ขึ้นกว่าณตอนนี้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆของของแซมไม่ค่อยมีแบบว่า
ครับ
ไม่ค่อยมีแบบว่าภาพอะไรที่แบบว่าวาดไว้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าอยากค่อยๆทำไปแล้วก็แบบว่าอยากค่อยๆเรียนรู้แล้วก็แบบรับรู้ในสิ่งที่แบบกำลังเจออยู่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากอยากเห็นก็คือแบบว่าอยากให้เพลงของตัวเองเนี่ยมีคนฟังแล้วรู้สึกว่าสนุกกับมันหรือว่าแบบมีความสุขกับมันแค่นั้น
ของผมแบบคล้ายๆพี่แซมนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอยากแบบเดินไปไหนแล้วมีเดินได้ยินเพลงของตัวเองแล้วก็มีคนร้องเพลงของตัวเองแค่อยากรู้สึกแค่นั้นก็แบบก็ฟินพอแล้ว
ผมอยากเห็นพวกเราในอนาคตที่มานั่งคุยกันว่าเออเราดัน limit กันมาต่อได้อีกขั้นแล้วอะขึ้น stage งาน M Choice หรือว่าไปเต้นหน้าลานคริสต์มาสเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยขั้นต่อไปน่าจะเป็นอะไรอะ debut stage อาจจะมีคอนเสิร์ต Big Mountain
อ่า
อะไรเงี้ยคือแค่อยากดัน limit
เข้าใจ
กันไปให้ได้เรื่อยๆอะ
เลออนเป็นคนคล้ายๆเราเหมือนแบบว่ามองภาพเป็นเหมือนขั้นบันไดแบบว่าค่อยๆขึ้นไปทีละเลเวลทีละเลเวลแต่บางทีเราก็ไม่รู้นะเราก็พยายาม open mind เอาไว้ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะมีโอกาสที่มันเป็น แบบโอ้เหมือนกระโดดขึ้นบันไดไปบางทีก็มีเพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยบางทีสิ่งที่มันเข้ามาหาเราโอกาสที่มันเข้ามาหาเรา มันไม่ได้รอความสามารถให้เราให้เราได้พัฒนาเราต้องพัฒนาไว้เลย
เกรซมาหาเราถึงที่ขนาดนี้แล้ว อยากจะรบกวนให้ทั้งคู่ค่ะสอนน้องๆ บอกเทคนิคนู่นนี่นั่นให้หน่อย
ไอะอย่างแรกอะ basic อยู่แล้วหมายถึงว่า skill การร้องเพลงการการรู้ พอเราเข้าไปร้องเราเราเราจะใช้ช่องเสียงแบบไหน เราจะดีไซน์การร้องยังไง เรื่องสไตล์มันก็สำคัญว่าว่าสุดท้ายแล้วมันแล้วมันไม่ได้มีถูกมีผิดเหมือน
คืออย่างเพลงเพลงเพลงหนึ่งอะถ้าให้พี่กินร้องอะกับให้เราร้องอะก็ต่างกันเลย
กลัวที่จะร้องเสียงสูง แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองร้องได้นะครับ เพราะว่าแบบเพื่อนๆก็เคยบอกแบบเวลาแบบร้องแบบไม่ตั้งใจอ่ะมันสามารถร้องได้ แต่พอแบบตัวเองจดจ่อแล้วมันจะแบบไม่ได้
มันร้องเป็นคำนั้นไม่ได้อาจจะเป็นเพราะรูปคำหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่า anymore สมมติเป็นโน้ตนี้นะ แล้วถ้าสมมติว่า release เป็นเอ่อแล้วมันไม่ถึงให้เป็นอูก่อนอูเห็นป่าว่ามันจะค่อนข้างง่ายกว่าเว้ย
เสียงแบบ
อะไรเงี้ยเออลองดูในแง่ของการใช้
คือเหมือนเล่นอะเหมือนโยนของเล่น
มากมากมาก
เมื่อไหร่ที่
เสียงแบบ
ปาก อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยขึ้นสูงนะให้พยายามดึงดึงปากลงอะ
ให้มันเป็นอออพอเราลงอ
อนี่โม
ใช่พอคอมันเปิดปุ๊บทีนี้โน้ตเรา
เฮ้ยดึงปากไม่ได้หาหาหมดเหรอ
ผมไม่หา
เดี๋ยวจะแบ่งทีมให้น้องๆร้องเพลงกัน ทีมนี้นะคะ จะมีคุณเลออน คุณพายคุณแซมนะคะและคุณบิวกิ้นนะคะ มีคุณเบนคุณ
ผมก็เครียดอยู่กับคุณนั่นแหละ ผมแค่เก็บทรง
แบ่งอย่างนี้ดิตอนนี้แบบ
เก็บไม่อยู่อะดิ
พี่ก็ชอบค่ะในการเดี๋ยวทีมมิลลีก็จะร้องเพลงของมิลลี
อบอุ่นเลย
นี่คุณคุณ negative ไปแล้วผมว่า positive
อ่ะ positive
เป็นเพลงแบบอ่ะรักแรกพบไปเลยเอาแบบ joy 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 หนุก
ตาเธอก็พลิก
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร
เข้าใจ
ตาเธอก็พริบพริบปั๊บปั๊บดูจับใจ
หากตาเธอก็พริบพริบปั๊บปั๊บดูจับใจ
ยืดใจ
รักแรกพบ มันก็เลยกลายเป็นเพลงที่เวลาหลับตาฟังแล้ว
ตาเธอ
เห็นสีหน้าของ
กระพริบวิบวิบวับวับดูจับใจ
ดี
ซึ่งมันออกมา
ได้เลยนะ
ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะใช้ได้
พี่หน่วยลอง
Oh baby you're a masterpiece you look of art นั่งมองเธอจนลืมเวลา Kiss you light in my heart อ๋อนี่คือการปรับใช้ตามพี่วิกกี้
ถึงนะ
เพลงนี้มันเนสเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าไง เพลงเนี้ยมันจะคูลมากแล้วจังหวะมันเป็นเหมือน lay back
เพลงยากจัด
มันจะ
โอ้โหนี่อาจเสียงอยู่ปะเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นร้องเหมือนโยนโยนเหมือนโยนโยนผ้าอยู่แบบเป็นไปได้เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ฟังเสียงเธอกา
ว่าไง
ดูดิ
อันนี้เพลงหรือสด
เฮ้ยเฮ้ยไม่กี่ปากไม่ลงมา
ดีโคตรชิวอ่ะ
แรปได้ดี
เพลงร้องยากเหมือนกันนะ
ร้องยากเหมือนกันเนาะ
ร้องยากเหมือนกันนะ
ใช่
สั่นอยู่
ยากเลย
ก็ดีดีครับแต่รู้สึกว่าพอร้องพร้อมกับเขาก็เลยกลายเป็นว่าเสียงเป็นแบบว่าแย่ไปเลย
ลม
ก็เราดูอันนี้ก็คือตาย
ว้าวว้าว
ได้เราก็ต้องหาสไตล์ตัวให้เจอวิธีการร้องก็ไม่มี
อยากฟัง
ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยแหละ
ผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ประสบการณ์เยอะมากผมเลยรู้สึกว่าสักวันแหละ ก็คงจะสามารถไปเป็นแบบนั้นได้อะไรเงี้ยครับก็พวกเราก็ขอบคุณที่พี่ๆทั้งสองคนมาสอนเราเรื่อง skill ร้องเพลงแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆซึ่งหลายๆอย่างเราน่าจะได้เจอแน่นอนเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าวันนี้เราได้ภูมิคุ้มกันเพิ่ม
เออเหมือนฉีดวัคซีนเนาะ
ฉีดวัคซีนไปแล้วสองสามโดส
ใกล้จะเดบิวต์แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนรักเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ได้เป็นศิลปินแบบที่ในรูปแบบที่เราอยากเป็น แล้วก็ออกไปส่งความรู้สึกดีๆให้กับคน แล้วก็ขอให้เจอแต่เส้นทางดีๆโอกาสดีๆนะครับผมขอให้โชคดีครับผม
ตื่นเต้นมากเลยแบบว่าน่าจะเดบิวต์แบบขอให้ได้เป็นสิ่งที่อยากเป็นแล้วก็ขอให้ได้ทำในสิ่งที่อยากทำนะคะ แล้วก็ขอให้ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันมีความสุขแบบนี้แบบกับด้วยกันกับเพื่อนๆของคนเนาะตลอดไปก็สู้ๆนะคะในการทำงานเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
ให้ทุกคนเจอกับสอง brand ambassador
โอ้ตายแล้วอุ้ยนี่
ว้าว
ผมชอบเซอร์ไพรส์พอสองคนนั้นเดินเข้ามา
โอ้โห
เฮ้ย
ชัดแล้ว
ไม่ออกเลย
ก็ว่าจะมาแนะนำ
โหท่าเลยก็รู้แล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โหพวกเราเท่จัด
จริง
สนุกติดแกรม
ไม่ออกอ่ะ
เข้าไปพร้อมกันเลยไหมเอามา
ไม่ออกติดเข้ามาแล้วห้องแค่นี้เลย
เรายัดกันอ่ะ
เฮ้ยดูดีนะ
เหมือนอะไรรู้ป่ะ
บาร์เทนเดอร์
ว้า
Yes
ไปดูต่อไปอ่ะไปดูต่อไป อันต่อไปหนุกมากครับทุกคนบอกเลย
ไม่พูดดีกว่า
หนุกมาก
ไม่พูดดีกว่า
ไม่อยาก spoil
แต่ อี พี เนี้ยขอบคุณมากๆจริงๆที่
นี่แบบเพราะแล้วดูสับ
ใช่เพราะว่าแบบเราได้อะไรเยอะมากคือเป็น อี พี แรกด้วยซ้ำที่เรามา react กันแล้วก็เงียบขนาดนี้
จริง
แบบนั่งฟังอีกรอบหนึ่งคือแบบว่าสุดยอดมากๆ
มาก
ตั้งใจฟัง
ขอบคุณจริง ๆ ครับที่มาหาพวกเรา อี พี นี้หวังว่าทุกคนจะชอบกัน
เจอกัน อี พี หน้าครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โกยโกยโกย
นะ